เราทุกคนนะครับล้วนมีความตั้งใจดี แต่ผมเชื่อว่าเราหลายคนเคยทุกข์ใจว่าทำไมเราถึงไม่ทำตามที่เราตั้งใจดี อย่างเช่นอยากอธิษฐานอยากอ่านพระคัมภีร์มากๆทำไมทำไม่ได้ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีกำลังทำตามความตั้งใจดีได้อย่างไร
CGN THAI.
สวัสดีครับ พบกับผมชัยราช กิจเกื้อกูลในรายการ Living Life นะครับ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมมาระโกบทที่ 14 ข้อ 66 ถึง 72 ครับ
มาระโกบทที่ 14 ข้อ 66 ถึง 72
ระหว่างที่เปโตรอยู่ที่ลานบ้านข้างล่าง มีหญิงคนหนึ่งในพวกสาวใช้ของมหาปุโรหิตเดินมา เมื่อเห็นเปโตรผิงไฟอยู่ นางจ้องมองแล้วพูดว่า เจ้าอยู่กับเยซูชาวนาซาเรตด้วยนี่ แต่เปโตรปฏิเสธว่า ที่เจ้าพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ เปโตรจึงออกไปที่ประตูบ้าน แล้วไก่ก็ขัน เมื่อสาวใช้คนนั้นเห็นเปโตรก็พูดขึ้นอีกกับคนที่ยืนอยู่ว่า คนนี้เป็นพวกเขาด้วย แต่เปโตรปฏิเสธอีก ครู่หนึ่ง คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่นั่น ก็พูดกับเปโตรอีกว่า เจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่ๆ เพราะว่าเจ้าเป็นชาวกาลิลี แต่เปโตรเริ่มสบถสาบานใหญ่ว่า คนที่เจ้าพูดถึงนั้นข้าไม่รู้จัก ทันใดนั้นไก่ก็ขันเป็นครั้งที่สอง เปโตรจึงระลึกถึงถ้อยคำที่พระเยซูตรัสกับเขาว่า ก่อนไก่ขันสองหน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง เปโตรกลั้นความรู้สึกไม่อยู่ก็ร้องไห้
ในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปโตรได้ปฏิเสธพระเยซู3ครั้งด้วยกันนะครับ ที่จริงก่อนหน้านี้ พระเยซูได้พูดถึงเหตุการณ์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่เราเรียนรู้มากันในวันก่อนๆนะครับแล้วพระเยซูได้บอกอาจารย์เปโตรว่าท่านจะปฏิเสธเรา3ครั้งนะอาจารย์เปโตรพูดแข็งแรงว่าไม่มีวันยังไงก็ไม่มีทางปฏิเสธแน่นอน ถามว่าอาจารย์เปโตร หลอกเปล่า ไม่ตรงไปตรงมาไม่ซื่อสัตย์ตามที่พูดเปล่าไม่ท่านคิดอย่างนี้จริงๆท่านรู้สึกอย่างนี้จริงๆท่านไม่ได้หลอกไม่ได้โกหกเลย ท่านตั้งใจจริงยังไงก็ไม่ปฏิเสธ ยังไงก็จะติดตามพระเยซูแน่นอนแต่พอถึงเหตุการณ์จริงๆอาจารย์เปโตร ปฏิเสธ ทำไมนึกปฏิเสธก็คือการเอาตัวรอดตามปกตินะครับแล้วถ้าผมถามพี่น้องถ้าเป็นพี่น้องกับเป็นผมนะพอถึงเหตุการณ์แบบนี้เราปฏิเสธไหมอยู่แล้วไม่รอด <laughs> นะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยแม้แต่องค์พระเยซูคริสต์เองนะครับก่อนเข้าสวนเกสเซมาเน พระองค์ได้พูดถึงการที่พระองค์จะถูกมอบไว้ในมือของคนต่างชาติแล้วคนต่างชาติจะประหารพระองค์และในวันที่3พระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์พูดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนเข้าสวนเกสเซมาเนไม่น้อยกว่า3ครั้งนะครับ พูดกับสาวกเพื่อสาวกรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอเข้าสวนเกสเซมาเนจริงๆกลับบอก อธิษฐานต่อพระบิดาว่าขอให้เลื่อนถ้วยนี้ไปเถอะ หมายความว่าอย่างไงหมายความว่าก่อนที่เราจะเจอความกดดันจริงๆนะ เรายังไม่รู้หรอกว่าไอ้ความกดดันนะมันมีพลังรุนแรงแค่ไหน แต่เมื่อเราเผชิญหน้ากับมันเมื่อเรารับรู้ถึงพลังของมันเราก็ต่อสู้ไม่ได้มันเหมือนกับอะไรนะนักโทษประหารเนี่ย ก่อนที่จะถูกจับและตัดสินประหารชีวิตนะพวกเขารู้ไหมว่าโทษที่ทำแบบนี้ถึงประหารนะบางทีพูดกันเล่นๆด้วยนะคนเหล่านี้เฮ้ยเกิดหนเดียวกูตายหนเดียวกลัวอะไร นะอาจจะพูดกันอย่างนี้นะแต่เมื่อวันหนึ่งที่ต้องเจอหน้ากับ โทษประหารจริงๆ ผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์ที่เขาพูดถึงนักโทษประหารนะครับเขาอ่อนกันทั้งหลายทุกคนนะเขาอ่อนหมดบางคนไม่มีแรงเดินไปถึงหลักประหารนะ ผู้คุมบอกว่าคนเหล่านี้ตอนที่อยู่นอกคุกเขาเรียกว่าเสือนะครับแต่พออยู่ในคุกเนี่ยเป็นแมวอ่ะแมวดินนี่เองเหมือนกับหลายคนที่บอก ไม่กลัวตายไม่กลัวตายกินไม่ยั้งแล้วพอหมอบอกว่าคุณจะมีชีวิตได้3 เดือนเพราะมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยเขาอ่อนกันทั้งนั้นนะครับ เวลาความกดดันมาถึงจริงๆเนี่ย เราเนี่ยพอรับรู้ถึงพลังนั้นแล้วเนี่ย น้อยน้อยมากผมอยากจะพูดว่ามันน้อยมากที่เราจะยืนหยัดได้อย่างสง่างาม ที่จะแบบไม่หวั่นไหวเลยไม่รู้สึกอะไรเลยน้อยมากครับเราจะหวั่นไหวด้วยกันทุกคนนะครับ แล้วทีนี้ ในเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เปโตรได้ปฏิเสธพระเยซู3ครั้งซึ่งต้องบอกว่าการปฏิเสธ3ครั้งตรงนี้เป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะครับ ร้ายแรงมาก มันคือการตกนรกเลยนะครับ พระเยซูได้พูดในมาระโกบทที่8ข้อ38ไว้ว่า ใครมีความละอายเพราะเราและคำสอนของเรา ในยุคที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและอธรรมนี้ บุตรมนุษย์ก็จะมีความละอายเพราะคนนั้นด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดาพร้อมกับพวกทูตสวรรค์บริสุทธิ์ อาจารย์เปโตรได้ละอายเพราะพระเยซู ปฏิเสธไม่ใช่พวกพระเยซูในการปฏิเสธครั้งที่3ในบางภาษาได้แปลอย่างนี้ว่าอาจารย์เปโตรได้เรียกคำสาปแช่งมาถึงตัวเอง ประมาณว่าถ้าฉันรู้จักคนนี้จริงๆขอให้มีคำสาปแช่งนี้มาถึงฉันขอให้ฉันวิบัติ เอากันอย่างนี้เลยนะ แล้วอาจารย์เปโตรก็ปฏิเสธพระเยซูไป การปฏิเสธ3ครั้งเนี่ยในพระธรรมตอนอื่นก็พูดนะครับอย่างมัทธิวลูกาก็พูดนะครับบอกว่า ถ้าใครก็ตามยอมรับพระเยซูคริสต์ต่อหน้าผู้อื่น พระองค์ก็จะยอมรับคนนั้นต่อหน้าพระบิดาและเหล่าทูตสวรรค์แต่ถ้าใครปฏิเสธพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ต่อหน้าคนอื่นพระองค์ก็จะปฏิเสธคนนั้นต่อหน้าพระบิดาและต่อเหล่าทูตสวรรค์ด้วย เพราะฉะนั้นเราพูดอะไรออกไปพระเจ้าจำหมดนะครับเพราะมีพระคัมภีร์บางตอนเขียนไว้ว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ จะต้องมีการชี้แจงในวันพิพากษา บางคนอาจจะพูดว่าแหมผมพูดเยอะพระเจ้าจำหมดเหรอหมดไม่ต้องห่วงผมพูดเร็วนะพระเจ้าทันเหรอทัน เพราะว่าพระคัมภีร์เขียนว่าคำที่ไม่เป็นสาระ ทุกคำไม่ใช่บางคำทุกคำนั้นเราพูดอะไรออกไป พระเจ้าจำนิสัยของพระเจ้าคือพูดอะไรออกไปพระเจ้ารักษาคำพูดเพราะฉะนั้นพระวจนะทั้งเล่มเราจึงเชื่อได้และพระเจ้าอยากให้เรามีนิสัยแบบนี้ด้วยพูดอะไรออกไประวังคำพูดด้วยแล้วเมื่ออาจารย์เปโตรปฏิเสธพระเยซูคริสต์พระเจ้าจำ3คำปฏิเสธนั้นนะครับ และโดยพระกรุณาของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้มาแก้ให้อาจารย์เปโตรในยอห์นบทที่21นะครับพระองค์ได้ถามอาจารย์เปโตรว่าเจ้ารักเราหรือ3ครั้ง เพื่อให้อาจารย์เปโตรยอมรับทั้ง3ครั้งเป็นการแก้ไขความวิบัติที่จะเกิดขึ้นนี้ นะพี่น้องครับ เรื่องการที่อาจารย์เปโตรปฏิเสธพระเจ้าเนี่ย แน่นอนมันมาจากความกดดันแล้วเมื่อเราไปสู่ความกดดันเหล่านั้นเราจะปฏิเสธพระองค์ไหม ผมก็ไม่กล้าการันตีตัวเองนะครับตอนนี้อาจจะพูดได้ก็ยังไม่เจอจริงนี่ครับถ้าเจอจริงก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่า เราจะสามารถ ยืนหยัดในการกดดันนั้นได้อย่างไร ก็จากก่อนหน้านี้ครับข้อ37 38ใจพร้อมแล้วก็จริง แต่กายมันอ่อนกำลัง จงเฝ้าระวังข้างใน และอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ถูกทดลองไม่ได้หมายความว่าเพื่อท่านจะไม่มีปัญหามีปัญหาแน่แต่เพื่อใจของท่านจะไม่ถูกทดลองเพื่อใจท่านจะยังสะอาดต่อพระเจ้าเหตุฉะนั้นพี่น้องครับจงใช้เวลาในการอธิษฐานให้มากขึ้น จริงจังขึ้น จริงๆนะเราทุกวันนี้นะมีเรื่องมากดดันกันทุกวัน คนที่ทำงานปากเสียเพื่อนบ้านเห็นแก่ตัว หมามาขี้หน้าบ้านทุกวันอะไรแบบเนี้ย เรามีเรื่องกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ทำลายทันทีนะแต่มันค่อยๆกร่อนความรู้สึกทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย จากที่ใจนิ่งๆในที่สุดก็ใจแย่ๆเลย ถ้าเราสังเกตมันก่อนเห็นก่อนอธิษฐานก่อนเราจะไม่ได้รู้จักนิสัยแบบนี้ ซึ่งการไม่รู้จักก็ดีกว่ารู้จักเพราะถ้ารู้จักแล้วพี่น้องเอามันออกยาก อย่างถ้ารู้จักความโกรธขึ้นมานะพี่น้องจะเลิกโกรธได้ยากมากเลยแต่ครั้งหนึ่งพี่น้องระเบิดความโกรธออกไปครั้งหนึ่งเดียวนะ เดี๋ยวที่เหลือจะโกรธง่ายๆสามีภรรยานะครับถ้าสามีเริ่มใช้กำลังเพียงแค่ครั้งแรกนะครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นเลย อย่ารู้จักมันก็ดีกว่า อย่ารู้จักมันก็ดีกว่าจงเฝ้าระวังอธิษฐานและเราจะสามารถนิ่งได้ในทุกการทดลองนี่เป็นเคล็ดลับเดียว ลำพังตัวเราเองยังไงก็สู้การทดลองเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อและเลือด ลมที่ฟาดปะทะเรือนรุนแรงน้ำก็ไหลเชี่ยวนั้นนะปีหนึ่งมีหลายลูกนะครับทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กแต่ตลอดช่วงชีวิตเนี่ยเจอลูกละใหญ่ก็หลายครั้งใช่ไหมครับ แทบเอาตัวกันไม่รอด นะจงเฝ้าระวังอธิษฐาน อธิษฐานให้มากขึ้นนะพี่น้องนะ เรามีเวลา อย่าได้บอกว่าไม่มีเวลาอธิษฐานเลยนะพี่น้องโอ้มีเวลาเล่นเฟซเล่นไลน์เป็น 2-3 ชั่วโมงไม่เบื่อดู Netflix YouTube กัน 2-3 ชั่วโมงไม่เบื่อขออธิษฐานเพียงแค่30นาทีบอกไม่มีเวลาเนี่ยเราโกหกตัวเองนะ แล้วสิ่งเหล่านั้นนะไม่ได้ช่วยเราให้มีกำลังมากขึ้นเลยนะแต่อธิษฐานจะช่วยให้เรามีกำลังมากขึ้นใช้เวลากับพระเจ้าให้มากขึ้นสนิทกับพระเจ้าให้มากขึ้นแล้วเราจะสามารถยืนหยัดท่ามกลางความกดดันทุกรูปแบบได้มันเป็นชีวิตของพี่น้องเองนะ แล้วที่จริงแล้วนะไม่มีอะไรง่ายกว่าการอธิษฐานแล้วอะ ทำไมล่ะ เราจะอธิษฐานเวลาไหนก็ได้ เที่ยงคืนตีหนึ่งอยู่หัวอยู่บนหมอนเนี่ยตื่นขึ้นมากลางดึกอธิษฐานยังได้ ถ้าออกไปวิ่งนี่ยังต้องแต่งตัวใส่รองเท้าออกไปวิ่งนี่ยังต้องเตรียมตัวอธิษฐานเวลาไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ห้องนอนก็ได้ห้องน้ำก็ได้บนรถเมล์ก็ได้เดินบนถนนยังได้เลย นะ ขอได้อธิษฐานนะพี่น้องเพราะอะไร มันช่วยได้แล้วถ้าการอธิษฐานช่วยเราได้ทำไมเราจะไม่อธิษฐาน อธิษฐานเรื่อยๆนะพี่น้อง ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ ที่หนุนน้ำใจเรา ในเช้านี้ให้เราอธิษฐาน ให้เราคุยกับพระองค์ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพระองค์พระองค์ไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้น ยิ่งเราอธิษฐานมากขึ้นพระองค์ก็ต้องทำอะไรให้เราเยอะแยะมากขึ้นอีก แต่พระองค์ก็ยังอยากให้เราอธิษฐาน ก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะสามารถจัดเวลากับการอธิษฐานให้มากขึ้น เพื่อว่า เราจะสามารถยืนหยัดได้ท่ามกลางความกดดันทั้งหลาย และเมื่อการกดดันนั้นมาถึงต่อหน้าเราจริงๆเราต้องเผชิญหน้ามันจริงๆเราจะสามารถนิ่งได้ ขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เตือนสติเราในเช้านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้ารายการของ CGN นี้เป็นพระพรต่อพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube Facebook ของ CGN THAI นะครับและก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ